นรงวัฒน์เ็นบอกเป็นนักกีฬามคอนนะครับเล่นกีฬาแบดมินตันแล้วมารู้สึกเจ็บปวดข้ออักเสบข้อไหนฮะจะเป็นท้องท้องนี่ฮะใต้ขาพับเนี่ยครับใต้หัวเข่าก็ตรงน่องเนี่ยแล้วน่องเริ่มมันเริ่มตึงๆมันเริ่มตึงผมเล่นกีฬาเยอะอืเล่นมากตอนนั้นทํางานอยู่แล้วิษาหกิจไงฮะแล้วก็จะมีแข่งอ ไปหาหมอหมอก็บอกว่าคุณอาจจะเล่นกีฬาเยอะไปแล้วก็ให้ยามาทานแกตอนแรกๆก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ผมก็ยังนั่งอะไรอย่างนี้ได้ก็ยังเล่นกีฬาหนักมากอาทิตย์หนึ่งเล่นสามวันวันหนึ่งก็ประมาณวันหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าชั่วโมงโอ้โหประมาณนั้นครับเพราะว่าต้องซ้อมเยอะซ้อมเยอะนี่คือเป็นนักกีฬาเลยล่ะครับผมอ่าฮะเป็นตัวของของรับภิษาหกิจเลยอะไรเงี้ย นี่คือเมื่อเมื่ออายุไม่นานนี้เองใช่ไหมฮะเมื่อประมาณห้าสิบห้าประมาณห้าปีที่แล้วห้าหปีที่แล้วเจ็ดปดปีแล้วอ่าอประมาณมนั้นนะฮะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาแล้วก็ผมก็คิดว่ามันคงไม่เยอะเท่าไหร่ก็ยังพอเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยอ,อยู่อยู่ต่อมาแล้วมันชักไม่ไหวละเล่นมากไม่ได้ละอันนี้ล,นลงได้แค่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองแล้วก็เวลาจะเข้าห้องน้ําเนี่ยเข้าไม่ได้ นั่งแบบแบบฐานต่ําๆแบบเดิมอ่ะปกติแล้วก็นั่งยองนั่งยองยองอ่ะฮะไม่ได้เลยนั่งยองไม่ได้ต้องหาที่เกาะที่อะไรเวลาจะลงนั่งไปแล้วเวลาลุกนี่ก็ต้องดึงอะไรกันแบบเนี้ยจะมีเสียงปึ้งปังปึ้งปั้งนิดนึงนะฮะเวลาคนที่พวกเขาเคยเป็นมาก่อนฮะอ๋อพวกบรรดานักกีฬาหรือคนที่มีปัญหาหัวเข่าอ่าครับเสร็จแล้วทํำยังไงครับหมอหลังจากนั้นว่า หมอก็ให้ยามาทานฮะก็ว่ากล้ามเนื้ออักเสบบ้างอะไรอะไรบ้างอะไรอเงี้ยเพราะว่าที่โรงพยาบาลของที่ทํางานครับก็ให้ยามาทานก็ไม่หายสักทีอืจนหลายปีฮะสามสี่ปีได้ผมก็อยู่ในอาการอย่างนั้นมาตลอดก็กินยาก็ได้ทุเราไปแค่นั้นเองว่ามันก็แข็งชั่วขึ้นอืครับก็มารู้จักบีมนี่ตอนที่ผมเกษียณแล้วคหกสิบแล้ว จากเพื่อนเขาทานอยู่เป็นปีแล้วเขาก็บอกทานอยู่ผมก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าของเรามีโรงพยาบาลเองอม,มีหมอเองยังแล้วก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดแบบอะไรผิดปกติคือเอ็กซเลย์ดูไหมเอ็กซเรย์ฮะไม่มีข้อเข่าอักเสบไม่มีข้อเข่าเสื่อมอมีไหมไม่มีมีนิดหน่อยมีนิดหน่อยหมอบอกว่าแค่นั้นเอง แต่ว่าอาการเนี่ยก็คือมีปวดบ้างเวลานอนเนี่ยแต่มันทรมานทรมานฮะคือใช้ชีวิตไม่เหมือนคนปกติใช่ฮะถูกไหมฮะเวลาจะใส่กางเกงเนี่ยผมต้องพิงข้างฝาบ้างอะไรเออมันยืนมันยกขาไม่ได้อ่ะทั้งทั้งที่ดูเหมือนว่าเป็นนักกีฬาจะแข็งแรงใช่ใช่ครับเอออ่ะฮะเสร็จแล้วได้ลองทานสูตรสีสีชมพูอ่ะผมก็เลยสั่งมาเลยรู้รู้จากเขาเนี่ยปีขวาละ แต่ผมก็ไม่ได้ทานนะม,มาเริ่มจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อเดือนธันวาที่แล้วนี่เองอนะครับผมก็สั่งมาเลยทั้งสีชมพูทั้งแคปซูลทั้งน้ำมังคุดด้วยตื่นเช้ามาก็ทานเลยน้ำมังคุดหนึ่งสองแล้วก็แคปซูลก็สองสองแคปซูลสามเวลาเลยอตอนแรกๆนะฮะก็ได้สักอาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกตัวมันมันเบาแล้วก็ขาแข้งอะไรเนี่ยก็ ไม่ปวดฮะไม่ปวดนอนก็ไม่ปวดละนอนไม่ปวดละครับผมอหลังจากนั้นก็ทานไปเรื่อยๆนะฮะก็สักยี่ิบกว่าวันได้โดยสูตรนี้แหละสูตรเดิมเนี่ัะน้ำมังคุดหนึ่งซองกับแคปซูลหเม็ดหกเม็ดครับลยประมาณยี่สิบวันนะผมก็ทดลองนั่งยองน้ำอะไรนั่งลงยองก็ลงได้แปนได้ละ อันนี้ยังเล่นกีฬาอยู่ด้วยไหมย,ยังเล่นอยู่ครับก็ยังเล่นด้วยแต่เล่นได้น้อยลงก็เล่นน้อยลงครับเพราะว่าสภาพร่างกายก็ไม่เอื้อมหน่วยด้วยใช่ครับนะครับและเราก็รู้ตัวด้วยใช่ใชเดี๋ยว<ช>ผมหันไปถามอาจารย์ภัยนิดหนึ่งครับว่าจากกรณีอย่างเนี้ยคือนักกีฬาไม่ได้มีอาการเรื่องของข้อเสื่อมอย่างรุนแรงหรือว่าเป็นข้ออักเสบทานสู่สีชมพูัยมันมันช่วยอะไรยังไงครับอาจจะให้อาจารย์พิเชษตอบนะอันเนี้ย ก็ประการแรกดึงสร้างมวลกระดูกนะฮะอาก,กรณีทั้งสีเขียวสีชมพูรสร้างมวลกระดูกทั้งนั้นนะครับ,รบแต่ว่ากรณีนี้อนอกจากสร้างมวลกระดูกแล้วมันก็ไปลดไอสารที่ทําให้เกิดอาการอักเสบเพร,ระาะอาการอักเสบก็จะ,จะลดลงนในขณะที่สร้างมวลกระดูกเพระาะอาการที่ปวดเมื่อยอาการที่เราทรมานมันก็จะหายไปอย่างกรณีไม่รุนแรง ไม่ได้ไม่จะเป็นการรุนแรงเพราะฉะนั้นมันก็จะหายไปเร็วแต่ว่าแต่ว่าใช่ใช่ครับแต่ว่าเราก็ไปท้าทายมันอยู่ตลอดนะถ้าหากไม่ได้ท้าทายมันก็จะเร็วกว่านี้นะจากกรณีอย่างนี้เนี่ยคือโดยธรรมดาแพทย์จะจ่ายยาอะไรให้ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายยาแก้ปวดกับยาคลายเส้นคู่กันขอเรียนถามหน่อยว่าเล่นกีฬานี่เล่นตั้งแต่อายุน้อยๆหรือว่ามาเล่นตอนอายุเยอะ เล่นตั้งแต่อายุ30ตั้งแต่30ครับผมแต่ก็เล่นจนถึงหกสิบกว่านะใช่คือเป็นแบดมินตันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างแรงนะคะซึ่งมันจะลงน้ำหนักที่หัวเข่าและข้อข้อเท้าค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเป็นนักกีฬาที่ฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิดทรมาคือไม่ค่อยเกิดการบอบช้ำเท่าไหร่แต่ถ้ามาเริ่มอายุ สามสิบอย่างเงี้ยมันมันเกิดการบอบช้ำได้แล้วเพอเอิญเล่นนานด้วยครับวันละเยอะเกินไปใช่วันละเยอะเกินไปอันเนี้ยมันก่อให้เกิดการบอบช้ำขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องถนอมร่างกายนิดนึงครับผมนะครับออกกำลังกายดีแต่ไม่ควรมากเกินไปครับคุณต้นผมอยากจะเรียนให้พวกเราทราบโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเราเนี่ยได้ให้ประโยชน์กับผู้บริโภค ไม่ใช่เพียงประเทศไทยนะครับเมื่อปีที่แล้วตอนที่อาจารย์นำพายกับผมกับอาจารย์วัชระไปที่ไปที่อิตาลีเขาก็เล่าให้ฟังว่านักกีฬาของเขาที่เป็นแชมป์โอลิมปิกนะฮะสามสมัยก็มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบแล้วก็รักษารักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายของเราช่วยเขาภายในหนึ่งเดือนอนะฮะ ายในหนึ่งเดือนแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เขาจะขายในอิตาลีเลยโโนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็บอกว่าความมีประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นี้มันชัดเจนนะฮะแล้วความชัดเจนตรงนี้เราก็สามารถอธิบายด้วยในเชิงปูม่มคุ้มกันวิทยานะครับว่ามีการลดการหลั่งสารสามตัวที่ทไม่เกิดอาการอักเสบลงบบจนกระทั่งสมดุลแล้วเราก็ดูแลสุขภาพพ,พร้อมกับการสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นมาด้วยทุกวันนี้ เดินเหินได้ครับเข้าห้องน้ําได้เกือบปกติฮะตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ผมก็ยังเล่นกีฬาอยู่นะอตอนนี้เล่นได้เกือบเกือบเหมือนเดิมอ่ะโอ้วันเยอะเท่าเดิมนะ <laughs> วันหนึ่ง <laughs> บางทีถึงสี่ห้าชั่วโมงเหมือนกัน <laughs> คือ <laughs> พักพวกก็ยังมาเล่นกันเยอะไงฮะ ก็เลยต้องตอบสนองกันหน่อยเราถือว่ามีดีแล้วมีบิ่มดีแล้ตอย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจเพราะว่าอายุมากขึ้นด้วยครับผมนะครับก็ต้องดูดูแลสุขภาพด้วยก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้ทําในสิ่งที่รักนะฮะเรื่องของคุณภาพชีวิตมันก็จะกลับมาด้วยครับนะครับก็เรียกว่าชดเชยกันไปนะครับครับคุณครับ